ตอนสัตว์เลี้ยงต้นไม้
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่อง DraKornMung สำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาอัปเดตนะครับสัตว์เลี้ยงของช่อง DraKornMung นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับว่ามีสัตว์ชนิดไหนกันบ้างนะครับแล้วมีสัตว์ชนิดไหนที่มาใหม่นะครับ ตอนแรกนะครับผมจะเป็นทาสนกเนาะทาสกระต่ายทาสปลาแล้วปัจจุบันนี้ก็จะมีทาสแมวที่มาเพิ่มขึ้นด้วยนะทุกคนนะสำหรับนกกับกระต่ายปลาเนี่ยผมก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับด้านหลังนี้นะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยอาจจะขุ่นนิดนึงนะเพราะว่ายังไม่มีเวลาถ่ายน้ำนะครับแต่ก็ล้างกองตลอดนะทุกคนนะก็คือก็ยังเห็นใสยังเห็นตัวปลาอยู่นะครับสำหรับนกแก้วของเราที่ยังเลี้ยงอยู่นะครับก็ยังมีบูไนท์เนาะซันชายสกาเลตนะครับ ถุงเงินโคเด แล้วก็ลีโอนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาให้ทุกคนได้รับชมกันดีกว่านะครับไปเดี๋ยวกิน เดี๋ยว นี่ครับ อ่าสำหรับซันชายนะตอนนี้กลัวเราอยู่ข้างบนนะทุกคนนะก็จะมีเนี่ยครับเจ้าบูไนท์เนาะถุงเงินแล้วก็สกาเลตนะครับตัวนู้นนะครับที่บินไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ซันชายอยู่ข้างบนนะครับส่วนเจ้าลีโอนะครับกับโกเดเนี่ยนะตอนนี้โกเดเนี่ยกำลังไข่นะทุกคนนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีเชื้อหรือเปล่านะไม่แน่ใจว่าเขาผสมพันธุ์กันหรือยังเราไม่เห็นเนาะเพราะว่าเออเราทำงานเนี่ยกลับมาเนี่ย จากที่ทำงานเนี่ยก็สองทุ่มแล้วพอมาเห็นพวกเขาก็เข้ารังอะไรนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มาเปิดดูอีกทีเขาก็ไข่แล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปให้ทุกคนได้รับชมและติดตามกันดีกว่านะครับไป นี่ครับทุกคน ซันชายนะครับไม่ยอมลงมาไม่รู้กลัวอะไร บูนให้กับเจ้าสกาเลตนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับส่วนส่วนเจ้าถุงเงินก็เกาะเราอยู่ อันนี้ที่เสียงดีๆนี่ก็จะเป็นเจ้าลีโอนะครับ ลีโอ ดีครับดีครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าโกเดกันดีกว่านะครับตอนนี้อยู่ในรังเนาะ นี่ครับทุกคน ตอนนี้นะครับไข่ทั้งหมดสามใบแล้วนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีเชื้อหรือเปล่าเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็มารอติดตามกันดีกว่าตอนนี้อย่าไปกวนเขามากเนาะให้เขาอยู่ในรังก่อนนะครับ ช่วงที่โกเด ออกมากินอาหารเนาะเจ้าลีโอเนี่ยก็จะเข้าไปฟักไข่แทนนะครับจากที่สังเกตดู นะทุกคนนะ แต่เราก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้สมาชิกเพิ่มไหมนะทุกคน อันนี้สมาชิกแสบคุณสี่ของเรานะครับนี่ครับสัญชายนะครับสกาเลตครับบูไนท์ แล้วก็ถุงเงินนะฮะแสบแสบคุณสี่ของเรานะครับมาสัญชายมาหาพ่อมา แล้วมาหากันแล้วมาหากัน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  นี่ครับผมโอ้โห กระจกพ่อคราบเต็มไปหมดเลยสกปรกมากเลยนะครับ มาเล่นน้ำมาเร็วมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหมครับเล่นน้ำไหมไม่เล่นเหรอไม่เล่นเหรอครับคุณนายมาคุณเงินมา เดี๋ยว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ ไม่เล่นน้ำกันเหรอครับไม่เล่นน้ำมาคุณชายมา เป็นไงครับลูกฮะคุณชาย หืม กินอาหารยังกินอาหารยังครับกินอาหารยัง กินอาหารยังหืม ก็ถุงเงินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกๆของเราเนาะเป็นนกแก้วนะครับก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะทุกคนนะไม่ได้หายไปไหนแค่ไม่ได้ไปบินอิสระนะทุกคนนะเพราะว่าเราทำงานเลิกเอ่อมีโอทีเลิกสองทุ่มด้วยก็ไม่มีเวลาพาลูกของเราไปบินถ้าพาไปบินตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะไปแล้วก็ไม่กลับเลยเดี๋ยวเราไป ดูสมาชิกตัวอื่นกันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นปลานะครับด้านหลังนะครับเป็นปลาเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องนอนของเราดีกว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงที่รอเราอยู่นะครับอีกสี่ตัวเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่านะครับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดไหนนะครับไปกันเลย และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับสมาชิกของเราอีกทั้งสี่ตัวนะครับทุกคนนะนี่ก็คือเจ้ากังฟูนะครับที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะก่อนหน้านี้เนาะในตอนทาสแมวเหมียวนะทุกคนนะแล้วก็มีนะครับนี่ อี พี ที่แล้วเนาะในตอนของทาสแมวเหมียวนะครับก็เจ้ายูมินะครับกังฟูยูมิแล้วก็จะมีเจ้ากระต่ายของเรานี่ครับผมทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น ดาวเหนือลืมชื่อนะครับดาวเหนือดาวเหนือส่วนเจ้าหนาก็เป็นสาวอยู่นี่นะครับทุกคน นี่ครับนี่ครับนี่ครับนี่ ครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าเดือนหนาวนะทุกคนนะโอ้โหเต็มโล่เลย ท้องหรือเปล่านะท้องหรือเปล่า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 นะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนเล่นของเจ้าเหมียวของเรานั่นเองนะตัวนี้เขากำลังเหมือนแบบกลัวๆอยู่นะทุกคนเนาะ ไปเล่นกับพี่ไป ไปเล่นกับพี่ไปพี่เดือนหนาวกับดาวเหนือนะทุกคนนะ และในตอนต่อไปเนี่ยผมจะมีสัตว์เลี้ยงชนิดไหนมาเพิ่มอีกทุกคนอาจจะบอกเอ๊ะนี่ยังไม่พออยู่เหรอนี่จะอาจจะเป็นสวนสัตว์นะทุกคนนะแต่ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยเราต้องมารอติดตามรับชมกันนะครับว่าที่เลี้ยงกันตอนนี้ก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าอาหารต่างๆนานาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นอาหารนกเนาะอาหารปลาอาหารกระต่ายแล้วก็อาหารแมวเนี่ยสิ่งสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าเราจะเลี้ยงสัตว์แต่ละทีเนี่ยถ้าเกิดเขาเจ็บป่วยเนี่ยเราก็ต้องมีค่ารักษาที่ค่อนข้างสูงนะครับบางครั้งอาจจะสูงกว่าเราซะด้วยซ้ำนะ ใช่ไหมครับจับยูมิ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  วันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวอะไรมากมายก็จะมาอัปเดตนะครับสมาชิกแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราทั้งหมดที่อยู่ในห้องเราเนี่ยมีสัตว์ชนิดไหนบ้างนะแล้วก็เหลือสัตว์ชนิดไหนบ้างนะครับเมื่อก่อนนกแก้วจะเยอะกว่านี้นะแต่ว่าก็ได้ระบายขายออกไปบ้างนะครับแล้วก็เสียชีวิตช่วงที่ผมกักตัว โควิดนะตั้งยี่สิบเอ็ดวันเนาะสิบสี่วันที่อยู่ที่อยู่โรงพยาบาลแล้วก็กลับมากักตัวที่ห้องก็มีเสียชีวิตไปบ้างนะครับก็เหลือแต่ลูกๆของเรานะครับที่อยู่หกตัวนี้นะครับทุกคนเนาะใช่ไหมครับเจ้ายูมิใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราให้เขาพักผ่อนกันแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่นะครับใน YouTube ช่อง DraKornMung นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม YouTube ช่อง DraKornMung ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่อง DraKornMung กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ